สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเรามาดูอีกสูตร ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ประจำวันที่ สิบหกทับห้า ทับหกเจ็ด บนสอง หน่วยบนบนบนที่สอง สูตรนี้เข้าบนล่างเลยนี่จะเป็นตัวกลับ เราซื้อเลขตรงกลับอยู่แล้ว เข้าอยู่ทั้งบนทั้งล่าง แต่หลักร้อยมันจะผิดมันไม่เข้า หลักร้อยมันไม่เข้า เราจะมาใช้ดูย้อนหลังก็คือ สี่แปดหนึ่ง ล่างไว้ที่เก้าศูนย์ เราจะใช้ตัวนี้บวกเก้า คงที่ สี่บวกสี่ร้อยบวกสี่ ก็คือ แปดบวกหนึ่งบวกเก้า สี่บวกสี่เท่ากับ สิบ แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ จับคู่กันก็คือ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ จะประมาณนี้แหละ มันทันอันนึงอยู่ข้างบนบ่วะ อ๋อไม่ได้มานำ ต่อมาเลขที่ออกก็คือห้า เก้าแปด ล่างไปที่เจ็ดเก้า เหมือนเดิมเราใช้สิบหน่วยบวกเก้าคงที่ ห้าบวกสี่ เก้าบวกแปดบวกเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกแปดเป็นสิบหก เจ็ด ห้าบวกสี่ เท่ากับเก้า ศูนย์หนึ่ง จับคู่กันก็คือหกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง มันเป็นตัวกลับนะคะนี่ มันเป็นตัวกลับ เลขที่เข้าก็คือเก้าแปด อันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่าง ต่อมาเลขที่ออกก็คือหนึ่ง หนึ่งหก ลากไปที่หนึ่งเจ็ด บวกเก้าคงที่ บวกสี่ ก็คือ หนึ่งบวกหกบวกเก้าเท่ากับ หนึ่งบวกสี่เท่ากับ หก เจ็ด มาเหมือนตัวนี้เลย สี่แล้วก็ห้า หกเจ็ดอ้าว ทำไมมันมาจังซี่ จับคู่ก็คือหก ห้า หก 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 เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำไม ทำไมเวลามันไวจัง หลักร้อยของเราก็หกบวกสี่เท่ากับศูนย์บวกสี่เท่ากับ สี่ หก หก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะมาที่เจ็ดหกลืมเอาเอาจับผิดตัว นี่แหละ เลขมันจะออกง่ายๆ แต่เรามาทำยากเอง <laughs> ถ้าเอาสูงมันก็ไม่เห็น มันมันเบลอ มันไม่ชัด นี่นะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ดูคำเตือนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า